อ่าอ่าเอาเพลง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 เอาเชิญครับ
วันนี้วันพระนะคะ เขาก็จะมาทำบุญถวายผ้า
อ่าเชิญเชิญฮะเอาหยุดหยุดครับขบวนหยุดครับ
ก็ทำพร้อมกันได้หลายคน
ก็ขอนอบน้อมกายวาจาใจแด่พระผู้มีพระภาคเจ้านะครับ กล่าวนโมสามจบพร้อมๆกันคณะนี้ด้วยฮะนะครับ กล่าวนโมสามจบพร้อมๆกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เราถ่ายตรงนี้ไหมคะ จะได้เห็นชัด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเดี๋ยวว่าตามนะครับ
เสียงดังได้อะไรอย่างเงี้ย ข้างในนะ
พุทธัสสะปูชา
ตรง
มหา
คือเขา
นี้
เตชะวันโต
จำลองเป็นหาดทรายแก้ว
รอยพระพุทธบาทจำลอง
ธรรมสาปูชา
อันนี้จำลองเป็นหาดทรายในสมัยก่อนนะคะ
มหาปัญโย สังคสาปูชา
บางคนเรียกหาดทรายแก้ว บางคนเรียกหาดทรายเพชร เพราะแก้วกับเพชรเมื่อก่อน
มหาโภคะวะโห
ตรงนี้เราสามารถเสียงดังได้ไงแต่ข้างนอกข้างในเสียงดังไม่ได้แล้ว
ติโลกานาโถ
ก็เดี๋ยวเราถ่ายตรงนี้ดีกว่า
อภิปูชยามา
จะได้มองเห็นพระธาตุ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
นี่องค์พระผมเจดีย์
ขอน้อมถวาย
ทรงเดียวกัน ทรงรัก
ผ้าห่มองค์พระบรมธาตุ
เดี๋ยวท่านไหนจะบูชาดอกไม้ธูปเทียนเดี๋ยว
เพื่อถวายไว้เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา
ไปไหนคะ
บุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ร่วมกันบำเพ็ญ
ไม่ได้ยินกัน
ในครั้งนี้ ขอถวายเป็นพระราชกุศลแด่บุรพกษัตริย์ บูรพาจารย์ บรรพบุรุษ บรรพชน ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอรับผลแห่งบุญนี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ ขอจงมีแก่คณะข้าพเจ้าทั้งหลาย ด้วยศีลด้วยธรรม อันเป็นคำสั่งคำสอน ของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น ตลอดกาลละนานเทินเอาสาธุครับ สาธ
สาธุุ
อ่ะก็ขอเรียนเชิญครับ เดินสู่องค์พระธาตุเจดีย์ด้วยอาการอันสงบนะ เดินอย่างมีสติเดินอย่างระมัดระวังครับ ก็ขอเรียนเชิญครับอ่ะเดินตามลำดับนะครับจะตามมานี้ไปนะขอขอเรียนเชิญนะครับ